อร่อยเกินคาดเตี๋ยวเนื้อเจ้าเด็ดเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาเช็คกินที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่ประคำสาขาหนึ่งที่เด็ดเตี๋ยวเนื้อราคาไม่แพงเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาท แห่งจังหวัดสมุทรปราการทางไปตลาดปากน้ำตรงข้ามเยื้องไทยวัสดุร้านนี้การันตีว่าเด็ดจุดเด่นอยู่ที่เครื่องเนื้อที่มีชิ้นใหญ่เต็มคำอย่างเนื้อตุ๋นเอ็นเนื้อที่มาแบบหม้อใหญ่ๆไปดูอินเสิร์ตยั่วๆกัน ส่วนตัวแอดว่าหายากนะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีรสชาติดีแบบนี้ตอนแรกเข้าไปนึกว่าจะเฉยๆแต่บอกเลยว่าอร่อยเกินคาดไปมากทางร้านมีแบบหม้อไฟด้วยล่ะชุดละสามร้อยบาททานสองคนอิ่มๆเลยมาพูดถึงเรื่องรสชาติเครื่องร้านนี้อยู่ในเกณฑ์เด็ดเลยเนื้อตุ๋นชิ้นใหญ่พอดีคำนุ่มไม่ถึงกับนุ่มมาก feel ได้เคี้ยวแต่สัมผัสไม่หยาบมีความเข้าเครื่องของน้ำซุปเอ็นเนื้อร้านนี้เด็ดเลยตัวเอ็นมีความนุ่มหนึบไม่เละไม่ใช่สไตล์เปื่อยแบบจัดๆมีสัมผัสให้เคี้ยวงานน้ำซุปร้านนี้เป็นสไตล์ไทยจีนเครื่องถึงรสจะออกไปทางเค็มนำหวานตามไม่เค็มแบบซุ่มซ่ามมีความกลมกล่อมเครื่องในร้านนี้ทำได้สะอาดไม่คาวและแนะนำให้กินตัดกับตัวพริกน้ำส้มของทางร้านที่มีความเปรี้ยวกลมกล่อมและทางร้านมี product ออกใหม่ด้วยล่ะรายละเอียดใต้คอมเมนต์อย่าลืมมาเช็คกินกันเด้อ